สวัสดีค่ะ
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 ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะในช่วงนี้ แอบกระซิบเลยห้ามพลาด เพราะว่าทีมงานของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดตรังค่ะ ไปทำไมคะ เพราะว่าศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงเนี่ยเขามีการสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยให้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการทำการเกษตรโอ้โห แค่ฟังแบบนี้ก็น่าสนใจแล้ว ไปติดตามชมกันได้ในจับกระแสเกษตรค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงได้มีการผลักดันเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ให้หันมาใช้เทคโนโลยีในการปลูกข้าวเพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนตำบลนาวง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าว รถไถนา เครื่องสีข้าว และเครื่องลดความชื้น
เทคโนโลยีที่ใช้มีรถแทรกเตอร์ขนาด50แรงแล้วก็รถเกี่ยวข้าวขนาด70แรงให้บริการสมาชิกครับเครื่องใช้พ่นปุ๋ยพ่นปอเตืองพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าวครับคือย่นระยะเวลาในการทำงานและลดต้นทุนครับแทนที่เราจะใช้คน 4-5 คน 6 คนเราก็ใช้คนคนเดียวเราก็ทำได้ครับ
นอกจากการใช้เทคโนโลยีในการผลิตข้าวเพื่อลดต้นทุนการผลิตแล้วนั้น กลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนตำบลนาวง ได้มีการใช้เมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสม และมีการจัดการปุ๋ยไว้ใช้เองภายในกลุ่มอย่างหลากหลายเช่น การทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำ การทำปุ๋ยหมักแห้งจากการเผาแกลบ และปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสดปอเทือง เพื่อปรับปรุงบำรุงดินก่อนฤดูการเพาะปลูก
ที่กลุ่มทำน้ำหมักด้วยปด2น้ำหมักเกี่ยวผ้าเสร็จแล้วก็ฉีดพ่นไร่ละประมาณ5ลิตรพ่นต่อสั่งเสร็จแล้วก็ไถกบทิ้งไว้แล้วก็หว่านปอเทืองปอเทืองนี่เป็นพืชปุ๋ยสดไว้ลดต้นทุนปรับสภาพพื้นดินทำดินร่วนซุยสามารถที่ไถพรวนได้ดีครับทางกลุ่มมีการใช้เมล็ดพันธุ์จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงครับมันก็ดีหนึ่งเราไม่มีข้าวปนเราได้เอาข้าว 100% เต็มครับคือมันดีแบบนั้นครับถ้าเราเก็บเองที่ผ่านมามันเป็นข้าวลูกผสมหมดปริมาณการใช้เมล็ดพันธุ์ลดลงข้าวเมื่อก่อนได้จากเหมือนสังหยดไร่ละ350กิโลกรัมพอเรามาใช้ ปรับสภาพพื้นดินใช้ปอเทืองใช้น้ำหมักชีวภาพมันใช้ปุ๋ยชีวภาพมันจะเพิ่มเป็นประมาณ 390-400 กิโลกรัมแต่ถ้าเป็นข้าวบอยนม่วงจะเพิ่มประมาณ 400-420 กิโลกรัมต่อไร่ครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงอะค่ะก็หนึ่งก็คือเรามีโครงการศูนย์ข้าวชุมชนมาร่วมด้วยค่ะซึ่งในโครงการศูนย์ข้าวชุมชนนะคะก็จะมีการสนับสนุนคุรุภัณฑ์เครื่องจักรกลต่างๆอะค่ะประกอบกับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่อะค่ะเราก็มีการสนับสนุนเครื่องจักรกลมาให้กับกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนนี้ด้วยค่ะทำให้กลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนที่เข้าร่วมโครงการลดต้นทุนกับเราอะค่ะสามารถมีเครื่องจักรมาใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวหลายอย่างด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวหรือว่าจะเป็นเครื่องสีหรือเป็นรถไถแล้วก็อาจจะมีเครื่องจักรอื่นๆเล็กๆที่เอามาใช้ในกลุ่มเพื่อปรับใช้บูรณาการในกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนของเราอะค่ะทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงอะค่ะก็ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในกลุ่มเนี่ยค่ะใช้เมล็ดพันธุ์ดีจากกรมการข้าวเนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์จากกรมการข้าวเนี่ยค่ะเราผ่านกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเมล็ดพันธุ์ตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ค่ะซึ่งเกษตรกรที่จะได้รับเมล็ดพันธุ์ไปจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของเราค่ะมั่นใจ 100% ได้เลยว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สนับสนุนไปจากกรมการข้าวเนี่ยค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ 100% นะคะซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็สามารถจะต่อประสานงานหรือว่าขอซื้อหรือว่าประสานงานในเรื่องของเข้าร่วมรับสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จากโครงการของเราได้อะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลนาวงเนี่ยค่ะในส่วนของการลดต้นทุนการผลิตข้าวเนี่ยค่ะเกษตรกรเนี่ยนอกจากจะใช้เมล็ดพันธุ์ดีแล้วนอกจากแต่ในเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรแล้วค่ะเกษตรกรเนี่ยยังใช้วิธีการใช้ปุ๋ยพืชสดหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวค่ะเพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดินนะคะซึ่งปอเทืองตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวช่วยในการเสริมไนโตรเจนให้กับดินนะคะแทนที่ว่าเราจะใช้ปุ๋ยเคมีเยอะค่ะเราก็จะหันมาใช้ปุ๋ยพืชสดแทนปุ๋ยเคมีซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าราคาปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยพืชสดที่เราทำเนี่ยค่ะมันแตกต่างกันอยู่เยอะเนาะทำให้เกษตรกรเนี่ยลดค่าปุ๋ยเคมีไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้แทนได้เลยอะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในกลุ่มเนี่ยก็ยังทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำปุ๋ยหมักแห้งซึ่งวัสดุก็หาได้จากในชุมชนนะคะเช่นปุ๋ยหมักน้ำพด2ปุ๋ยหมักแห้งจากเศษฟางหรือว่าวัสดุเหลือใช้ในนาข้าวแล้วก็จะเป็นพด7ซึ่งเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเราจะใช้ในส่วนของการฉีดพ่นสารไล่แมลงอะค่ะซึ่งตรงนี้เราก็ได้บูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของสถานีพัฒนาที่ดินแล้วก็กรมการข้าวค่ะก็ได้เข้ามาให้ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำปุ๋ยพืชสดการทำปุ๋ยหมักแล้วก็การใช้เมล็ดพันธุ์ดีจากกรมการข้าวอะค่ะ
การนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการทำการเกษตรสามารถเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรง แล้วก็เรียกได้ว่าทำให้การทำการเกษตรนั้นได้ประสิทธิภาพได้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมสนใจสามารถนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ไปใช้ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตร ติดตามรับชมกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.โดยประมาณทางช่อง 5 HD กดหมายเลข 5 วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุกพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ